ค่ะ วันนี้มากับลูกชายคนโตค่ะ เอ่อ ช่วงนี้เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เนื่องจากว่าต้องเรียนที่บ้าน เพราะฉะนั้นปัญหาที่ผู้ปกครองน่าจะพบเจอก็คือปัญหาว่าลูกทะเลาะกัน ลูกตีกัน ลูกอิจฉากัน
ลำเอียง
เพราะอะไร เพราะอะไร เมื่อกี้หลุดออกมาแล้ว เพราะอะไร
ไม่เท่าเทียมครับ
ไม่เท่าเทียมยังไง
พ่อแม่ไม่ให้เท่าเทียม
หรอ เลย เลยสาเหตุ
หึ
เลยทำให้เป็นสาเหตุอะไร
ให้เด็กลำเอียง
หืม
เฮ้ย ให้เด็กรู้สึกว่าพ่อแม่ลำเอียง
อย่างนี้ ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าต้องมีประสบการณ์ นี้เรามาถามกับประสบการณ์ของเด็ก ว่าเขาเจออะไรมาบ้าง ตอนนี้ลูกชายคนโตอายุสิบขวบนะคะ แล้วก็น่าจะเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วล่ะ
หนึ่งทศวรรษ
<laughs> เพราะมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่บ่งบอกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองเยอะแล้ว เหตุการณ์ที่เจออะ เหตุการณ์ที่เจอที่โรงเรียนมีไหมที่แบบ
ไม่มีครับ
เพื่อน ไม่มีเหรอ
ไม่มี แค่เพื่อนเล่าให้ฟังเฉยๆก็เลยเอามา
อ่ะอยากฟังอ่ะวันนี้มาเมาส์เพื่อนช่องเรา เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาระบายอะไรให้ฟัง
เพื่อมาระบายเรื่องพ่อแม่ด่า
เอาเอาเอา feel แบบว่าที่เพื่อนมาเล่าตอนนั้นแหละแต่ว่าห้ามหลุดคำหยาบหลุดคำหยาบไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว YouTube บ่น
อ่า
แล้วแล้วมีพ่อแม่ดูอยู่เขาอยากรู้อ่ะเรื่องของเด็กจริงๆที่มีความรู้สึกอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจอ่ะอาจจะแบบว่าอาจจะแบบพอน้องล้มก็ไปโอน้องแล้วก็หันมาเตะพี่อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ วัด
<laughs> อะไรอ่ะเล่าเพื่อนเพื่อนเขามีปัญหาอะไรเพื่อนเขาเป็นพี่เป็นน้องคนที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย
อ่า เป็นพี่
เป็นพี่แล้วพี่เจออะไรที่บ้าน
อ่า เรื่องแบ่งของกัน
แม่ลูก
พ่อแม่ให้น้องเยอะกว่า
เหรอ
แค่นั้นแหละ เรื่องง่ายๆย่อๆ
ไม่แล้วเพื่อนเขาอยากได้เยอะกว่าหรือว่าเขาไม่ได้อยากได้เยอะกว่าหรอกแต่พอเห็นว่าแม่ให้น้องเยอะกว่าแล้วเริ่มมีความรู้สึก
ใช่ อันที่สองครับ
อันที่สองคือความจริงอะไม่ได้อยากได้หรอกแต่ว่าพอเห็นว่าอีกคนนึงได้เยอะกว่าก็นึกจะมีความรู้สึกขึ้นมาใช่ไหม แล้วมีอีกไหม
ไม่มีนะ
แล้วเพื่อนคนนั้นพฤติกรรมเขาเป็นยังไง เรียนได้ปกติหรือว่ามือลอย
ปกติปกติปกติ
ปกติทุกอย่างเลยใช่ไหม
ครับ
ยังยังไม่ถึงขั้นว่ามีปัญหากับเรื่องเรียนใช่ไหม
ยังไม่ถึงขั้นอุบัติเหตุ
<laughs> แล้วพฤติกรรมอะลูก
ก็โอเคนะ ก็ปกติ ปีกระตก ปีกระตก ปีกระตก
แล้วแล้วของลูกอะลูกมีความรู้สึกว่า โดนลำเอียงไหม
นี่คือเอที่มาบอกว่า ไม่มี
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่มีอะไร
อ่ะพูดไหม
ไม่พูดไม่พูด
ทำไม
ท่านผู้ชมได้ยินแล้ว
ว่า
ว่า
เอามามียังไม่ได้ยินน่ะพูดให้มามี
ว่า ก็ก็ไม่ต้องได้ยินสิ เอ้ไปฟังในคลิปเอา
อ๋อเหรอมีอย่างนี้ด้วยอ๋อถ้าท่านผู้ชมคนไหนได้ยินแล้วนะ <laughs> คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าเมื่อกี้เขาพูดว่าไง ค่ะบางทีก็เหตุการณ์บางอย่างอ่ะเราเป็นผู้ใหญ่คิดเองไม่ได้ ต้องมานั่งถามเด็ก อย่างเช่นอย่างเช่นตัดต่อตัดตัดต่อเนี่ยใครเป็นคนตัดต่อเวลาทำ
พ่อ
แล้วแต่ก่อนใครเป็นคนตัดต่อ ตัดต่อเองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ช่วย
บอกอย่างนั้น
อะไรนะ
ท่านผู้ชมได้ยินแล้วไม่ต้อง
อ่ะ
บอกว่าไม่ต้องไง
เอาไม่ได้ยินเดี๋ยวท่านผู้ชมคอมเมนต์มาบอกด้วย
วิธีการปั๊มคอมเมนต์แบบใหม่
ใช่เหรอใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ <laughs>
นี่ไม่ใช่วิธีทำให้คนรำคาญเหรอ ฮะ แล้วแล้วอยากจะบอกอะไรกับผู้ใหญ่บ้าง
เออก็คือถ้าเกิดให้ของกันอย่างเงี้ยก็ ถ้าเกิดมันไม่เท่ากันก็ไม่ต้องให้นะครับค่อยเก็บไว้ที่หลังถ้าเกิดเรามี พอที่เราจะแบ่งให้พี่กับน้องเนี่ยของอ่ะให้เท่ากันได้ไม่งั้นเขาจะรู้สึกว่า พ่อแม่ลำเอียงแล้วจะเกิดปัญหาในครอบครัวได้นะครับ
เช่นแอบเตะน้องอย่างเงี้ย
เออไม่ใช่ครับแอบแอบแอบฆ่าน้องครับ <laughs> ครับหมดแล้วไงครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมอย่างเช่นเออทำไมสงสัยว่าทำไม
ครับหมดแล้ว
เด็กอะเดี๋ยวเนี้ย
ครับ
คือชอบโทรศัพท์มากเลยอะ
ครับ
คือให้เลือกว่าอาหารที่แบบอร่อยมากอาหาร
ราคาหนึ่งแสนล้าน
อืมกับกับโทรศัพท์ดีๆเครื่องหนึ่งเนี่ยเลือกอะไร
อาหารนะ <laughs>
ตัวเองเลือกอาหาร เอาไม่เอาสิไม่เอาไม่ตอบตัวเองทำไมมันมนุษย์มหัศจรรย์ <laughs> เป็นเด็กเป็นเด็กแปลกๆไม่ถ้าถามเรานะเออได้กินข้าวเย็นแล้วได้กินข้าวเย็นธรรมดาธรรมดากับ
ไม่ ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย
เนี่ย เขาจะพาไปกินอาหารที่โรงแรม
โอมากาเสะ อ่าไม่รู้จักอีกอ่ะ <laughs>
เขาจะพาไปกินอาหารที่โรงแรมกับเดี๋ยวเนี่ยจะพาไปแบบว่า ให้นั่งแบบห้อง วี ไอ พี แล้วให้เล่นโทรศัพท์ทั้งคืนอะไรเงี้ยให้อยู่กับโทรศัพท์ทั้งคืนหลากหลายยี่ห้อให้เลือกสัมผัสได้ตามใจชอบเอาไหน
มีคำถามข้อหนึ่งครับ
อืม
เขาจ่ายไหวเหรอครับ โทรศัพท์เนี่ยหลายเครื่องเลยนะครับ หลายยี่ห้อนะเขาจ่ายใช่ไหม
ให้ให้ให้เล่นคืนเดียวเกิดว่ามีหน้าที่แบบว่าให้คัดกรองโทรศัพท์ที่
ดีที่สุด
หลุดหลุดออกมาแล้วแล้วเด็กจะติดหนึบอย่างเงี้ย
ติดดึบยังกับ
อืม
ยังกับอะไรดีอะกาวตาชานดีกว่า
นั่นแหละ ให้เลือกเอาว่าจะเลือกไปชิมอาหารที่แบบว่ามันมันรสชาติแบบ แบบดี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 แบบชีวิตนี้ไม่เคยได้กินมาก่อนเลยหรือว่าจะไปเลือกอยู่ในห้องที่มีแต่โทรศัพท์แล้วได้ลองโทรศัพท์รุ่นที่กำลังจะออกในอนาคต ก่อนใครอะไรเงี้ยเลือกอะไร
อ่า ตอบเป็นอะไร
ก็ตอบเป็นคำตอบสี่เลือกหนึ่งเลือกเลือกไปไปอยู่ในห้องที่ทดลองโทรศัพท์โลกของอนาคตหรือว่าไปลิ้มลองอาหารที่มันแบบว่าวิเศษมากบรรยากาศดีมาก
อ่า ก็น่าจะโทรศัพท์นะครับหลายๆคน มั้ง มั้งนะ
อืม
พระนะ
คนอื่นใช่ไหมนี่อันนี้อันนี้สำหรับคนอื่นใช่ไหมคนอื่นทั่วไปใช่ไหม
ครับมั้ง
แล้ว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 กับตัว ตัวลูกเอง
อ่า อยากกินโอมากาเสะครับ
คือเลือกที่จะกินใช่ไหม
ครับ
โอเคเข้าใจละ
<laughs>
ถ้าใครรู้จักที่เขาพูดอะคอมเมนต์บอกด้วยนะคะคุณแม่ไม่รู้จักค่ะ
ปิดคลิปแล้วก็ทำอาหารเย็นด้วยครับ ไม่ได้กินนานแล้วครับ
มีอยู่ ไข่เจียวมีอยู่ทำเองได้
ไม่ทำอาบน้ำแล้ว
ทำได้ ทำได้เลย
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำอาบน้ำแล้วไม่ทำอาหารลูกดิฉัน ค่ะ ก็ จากบทสัมภาษณ์เด็กวันนี้นะคะผู้ปกครองก็ คงจะจับใจความได้ได้บ้างไม่ได้บ้างว่า ว่าเป็นยังไงถ้าในกรณีที่เราต้องมีลูกมากกว่าหนึ่งคนควรระมัดระวัง เรื่อง เอ่อ การแสดงออก นะคะ งั้นก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ทางเลือกเฮ้ย
คุณแม่มืออาชีพ
ไม่ได้
<laughs> ผิดช่อง
ผิดช่องค่ะคุณแม่มืออาชีพนะคะคุณแม่ทางเลือกเป็นเพจค่ะคุณแม่มืออาชีพนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ ไปขายช่องอื่นทำไมเนี่ย